สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กลมจะมาเยี่ยม นาข้าวที่ท่านใช้โสมแดงของเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านชื่อหยังคะ
ผมซื้อเก็บเอาไปสีครับ
อยู่บ้านไหนคะเนี่ย
โคกหัวเสือครับ
โอ้บ้านโคกหัวเสือ ท่าน ข้าวทำไมดีขนาดนี้ไหนว่าก่อนนี้ว่าข้าวตายหมดแล้วท่านท่านทำยังไงถึงขึ้นมาเพียบแบบนี้คะ ตอนนั้นว่าไม่มีข้าว
มีคนมาแนะนำผมแหละครับว่าให้ผมเอาโสมแดงมาฉีดพ่นครับ ผมก็เลยเอามาฉีดพ่นครั้งแรก มันก็ดูดีขึ้น ผมก็เลย ฉีดครั้งที่สองอีก นี่แหละครับ ตอนนี้ผมฉีดได้สองครั้งนะครับ
โอ้โหสองครั้งแล้ว โอ้ยตอนนั้นตายเมื่อเลยเนาะมามาเยี่ยมครั้งหนึ่งตอนแรกเขาบ่มีเลยมีแต่มีแต่หญ้าแม่นบ่นี่
ผมก็ว่ามันมีแต่หญ้าแล้ว
มีแต่หญ้าน้ำบ่มีมีแต่หญ้าเพียบเลยตอนนี้มันยังคักๆแน่แถเจ้า ใส่แบบใดยังใดใส่ตัวใดแน่
อ๋อผมก็ใส่สมแดง สมแดงผมก็เอาฝาในมานี่เด้อครับ นี่ข้างในนี่ ฝาในนี่ต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ แล้วก็ผสมกับฟิกฟิกนี่น้ำ
ผสมกัน
คือกันแหละครับยี่สิบ ไอ้ยี่สิบซีซีไอ้ยี่สิบซีซีคือกันแหละครับต่อน้ำยี่สิบลิตร
โอ้ ตอนนั้นยี่สิบลิตร
ครับ
ตอนนี้จักให้นี่มดนี่จักไร่คะ
อยู่นี่เขามันเป็นข้าวเหนียวเนาะครับ นี่ข้าวเหนียวประมาณสามไร่
โอ้ข้าวเหนียวจ้ะ
สามไร่หนึ่งงาน
โอ
ผมก็ได้ใส่ปุ๋ยแค่มีแค่สอบเพิงครับ
้ ค่ะ แสดงว่าตอนนี้ไม่มีหญ้าเลยเนาะมีแต่ข้าวล้วนๆเลย ดูสิคะ แล้ว นักเก็บเจ้าประทับใจแห้งขนาดใดไอ้สำหรับใส่โสมแดงกับเขาได้ผลขนาดนี้น่ะ
ผมก็บ่เคย
บ่บ่เคยใช้ชักเทียแมนบ่
บ่ประทับใจปานนี้จักเที่ยเพราะว่าเข้าตอนช่วงนั้นมันตายหมดแล้วเนาะ
โอ้หมดแล้วตายหมดแล้ว
ผมมาฉีดผมมันขึ้นผมก็ภูมิใจผมว่า สิใช้ต่อไปอีกล่ะครับ
จ้า
แล้วก็ไปเบิ่งกับแปลงที่เพิ่นบ่ทันได้ฉีดครับไปเบิ่งว่าแปลงเพิ่นบ่ได้ฉีด
โอ้ มามาค่ะตามมาเลยค่ะดูสิโอ้ยมีแต่ข้าวล้วนๆเลยมีแต่รวงข้าวมีแต่รวง
แปลงใกล้ๆกันนี่เขาบ่ได้ฉีดคือของผมครับ
โอ้ยดูสิคะ ข้าวสวยจังเลยดูสิโอ้ย รวงข้าว ตอนนั้นมีแต่หญ้าน้ำก็ไม่มี เดี๋ยวนี้มีแต่ข้าว โอ้ แสดงว่าโสมแดงของเขานี่สุดยอดจริงๆ
แปลงที่เขาบ่ได้ฉีดครับ กับแปลงผม
โอ้โห นี่แปลงที่ไม่ได้ฉีด
ฉีด ครับ
มันห่างๆแบบนี้เนาะ
บ่ได้ใส่สมแดงครับ ตัวนี้บ่ได้ใส่สมแดงครับแปลงนี้
ตอนนี้ไม่ได้ใช้โสมแดงดูสิคะดู
ครับตัวนี้ใส่ครับ
โอ้สำหรับเท่าเอแปลงที่ใช้โสมแดงมีแต่รวงเลยแล้วมีต้นทีๆด้วยเนาะ และต้นที่ไม่ได้ใช้น่ะดูสิห่างๆ
ครับ
และมีแต่หญ้าเหยียบเต็มเลยโอ้โหแตกต่างกันมากเลยเนาะ แสดงว่าโสมแดงของเรา ประทับใจสุดยอดจริงๆใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ครับ
ใครรู้จักเราโสมแดง รู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีเยี่ยม